สวัสดีครับ นักษัตรชวดนะครับ ประจำช่วงปักษ์หลังสิงหาคมนะครับ เอาละฮะ โดยภาพรวมนะฮะหลายสิ่งหลายอย่างนะฮะยังมีเรื่องรู้สึกอึดอัดติดขัดอยู่บ้างนะครับ เพราะว่าบางอย่างมันไม่เป็นไปตามใจคุณครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดครับ อาจจะต้องอดทนรอโอกาสนะครับ บางอย่างอาจจะไม่สำเร็จในช่วงนี้ แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่สำเร็จต่อไปถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นคนเราจะต้องมีมุมของการคาดหวังนะหวังตอนนี้ไม่ได้ แต่หวังตอนหน้าได้ มันเป็นแบบนี้ครับในช่วงจังหวะตอนนี้นะครับ ถ้ามองโดยภาพรวมนะฮะสิ่งสำคัญที่สุดครับ เป็นจังหวะของการรอคอยครับ อะไรรู้สึกว่าไม่ใช่ต้องปล่อยผ่านละวางปล่อยไปครับ เป็นมุมที่ดีที่สุดครับ แต่สมมติว่าถ้าไปยึดถือยึดติดยึดเหนี่ยวมากจนเกินไป มันจะทำให้ตัวเราเองนั้น หัวใจเราเองนั้นรู้สึกเครียดกดดัน และทำให้มีความลำบากเกิดขึ้นในชีวิตได้นะครับ นี่คือสิ่งที่ต้องเตือนให้ฟังครับ คราวนี้ครับถ้าเราเจาะลึกครับเรื่องของการงานครับสำหรับคนที่เกิดนักษัตริย์นี้นะฮะตัวแทนเรื่องของการงานนะครับ มันมีมุมที่อาจจะต้องกลับไปแก้ไขปัญหาเก่าๆนะครับ อาจที่จะต้องไปริเริ่มนะเริ่มต้นสิ่งใหม่และทิ้งของเก่าทิ้งไป เช่น งานปัจจุบันนี้ปวดหัวเหลือเกินนะเบื่อเหลือเกินองค์กรนี้ เบื่อเจ้านายคนนี้เหลือเกิน บางทีบางคนถ้ามีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้ก็เปลี่ยน แต่บางคนบอกอาจารย์ อยากที่จะวิ่งสู้ฟัด อยากที่จะลุย อยากที่จะชนกับคนในองค์กรที่มันมีปัญหากับเราไม่ดีนะฮะ มันอาจที่จะเป็นฝ่ายเพียงพล้ำหรือพ่ายแพ้ได้ ตรงจุดนี้คือสิ่งที่ต้องระวังไว้นะครับ แต่ถ้าเรามองในมุมอื่นนะฮะ เช่น มุมของการค้าขายอะไรอย่างนี้นะฮะ ตรงจุดนี้จะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือว่าใครก็ตามทีที่ การดิวลูกน้องนะ ขอโทษทีดิวกับลูกค้าไม่ใช่ลูกน้องนะ ลูกค้าเก่าๆที่หายไปนานแล้วอย่างเงี้ยนะครับ มันมีโอกาสที่จะได้กลับมานะกลับมาพูดคุยประสานงานต่างๆ หรือถ้าเขาไม่กลับมาเองนะฮะคุณเป็นคนที่ติดต่อไปนะ ว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นมีโปรโมชั่นหนึ่ง สอง สาม สี่นะต้องการที่จะมีส่วนร่วมนะทำการค้าการขายกันใหม่หรือเปล่าแบบนี้ครับมันเป็นมุมที่ดีนะช่วงนี้จังหวะตอนนี้อย่างแน่นอนกับการทำอะไรกับสิ่งเก่าๆกับลูกค้าเก่าๆนะมีแบบนี้อยู่นะเรื่องของการเงินนะครับ ในดวงแล้วเนี่ยที่มานะฮะเรื่องเกี่ยวกับรายได้ตรงจุดเนี้ยนะครับถึงจะมีอุปสรรคบ้างรู้สึกเครียดกดดันบ้างนะเรื่องของการงานนะครับแต่ว่าเรื่องของรายรับ ก็ยังมีเข้ามานะฮะอย่างต่อเนื่องนะฮะภาพรวมของดวงชะตาชีวิตนะฮะเงินทองนั้นไม่ขาดมือหรอกพอมันจะขาดมันจะขาดปุ๊บนะ มันก็มีช่องทางอะไรบางอย่าง ที่ทำให้คุณนั้นก่อเกิดเรื่องเกี่ยวกับรายได้เข้ามานะครับ อาจจะไม่มากมายนะแต่สามารถที่จะเอาตัวรอดนะออกจากสันดอนในช่วงปัจจุบันนี้ไปได้อย่างแน่นอนครับ อาจารย์ผู้ขอการันตีครับ เรื่องของความรักนะฮะจากภาพรวมแล้วเนี่ยอาจจะมีมุมของการห่างเหินห่างไกลกับคู่ครองหรือคนรักได้ หรือมีมุมที่จะทะเลาะจุกจิกนะกับตำแหน่งคู่ เพราะว่าตำแหน่งดาวตัวแทนเรื่องเกี่ยวกับคู่ครองเนี่ยนะฮะมันมีเรื่องของความจุกจิกคู่ครองของคุณณขณะนี้ขี้บน ยุ่มยิ้มจุกจิกนะ สร้างความนะชงนให้กับตัวคุณเองนะฮะบางสิ่งบางอย่างไม่ต้องไปหาคำตอบครับนะก็ปล่อยผ่านไปสบายใจดี แต่สมมุติว่าถ้าไปหาคำตอบปุ๊บเนี่ยนะฮะ นะไปจับผิดนะฮะซึ่งถามว่าเป็นเรื่องที่ผิดไหมจริงๆก็ไม่ผิดหรอกแต่ถ้าไม่อยากให้ชีวิตคู่มันมีปัญหา ตรงจุดเนี้ยนะปิดตานะไปข้างหนึ่งแล้วจะโอเค นี่คือสิ่งที่อาจารย์แนะนำในช่วงปัจจุบันนี้ ส่วนใครโสดอยู่โสดต่อไปนะครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะฮะชิวๆไปก่อน อยู่กับเพื่อนอยู่กับฝูงนะครับ สบายใจมากกว่ากันครับผมตามนี้นะครับ เอาละฮะนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์นะฮะใครที่อยากที่จะนัดหมายดูดวงกับอาจารย์เป็นการส่วนตัวนะครับ นัดหมายอาจารย์ผู้ที่ s i horomaster ส่วนใครที่อยากจะอาจารย์มีงานอีเวนต์บริษัทองค์กรของเราเนี่ยนะฮะนะจ้างนะไปรับรองลูกค้านะดูดวงอะไรแบบนี้นะเป็นงานอีเวนต์นะหรืองานบรรยายก็สอบถามกันได้ที่ s i horomaster นะมีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ